ลุยบ้านหม้อ ดินแดนแห่งอิเล็กทรอนิกส์ สวัสดีครับ ช่างเดชซิ่งวันนี้พาเที่ยวบ้านหม้อกรุงเทพครับ นี่แหละครับ แยกบ้านหม้อที่เขาเรียกว่าบ้านหม้อคือย่านนี้เลยครับ เราจะเข้าไปในตรอกนี้ครับ เหมือนตรอกไดแอกอนของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับ เพียงแต่ว่าที่เนี่ยจะเต็มไปด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ร้านแรกเราเข้าไปดูร้านเครื่องเสียงเลยครับ ครบเซตแบบนี้ครับ 20,000 กว่าบาท พร้อมใช้มากเลยครับ เป็นเวทีใหญ่เลย จัดงานบุญงานบวชได้เต็มที่หลายราคาเลยทีเดียวครับ สงกรานต์หน้าบ้านชุดนี้เหมาะกับครูครับ มีล้อลาก หรือว่าจะเป็นมิกเซอร์แบบใบ้ก็คือต้องอาศัย power amp ด้วย หรือว่าจะเป็นแบบ power mixer ก็มีนะครับ มีหลายแบบหลายราคา ตื่นเต้นมากเลยครับ อันนี้สำหรับไลฟ์สดครับ สำหรับกดเสียง ขายแต่ลำโพงก็มีนะครับ มีหลากหลายจริงๆ แล้วก็ร้านนี้ครับ ขายแต่ไมโครโฟนเท่านั้นครับ และอุปกรณ์ประกอบไมโครโฟน เนี่ยครับ ไมค์แบบตายตัวต่อกับสายป้องกันปัญหา พี่เขาใจดีครับ จำร้านนี้นะฮะ แคปหน้าจอกันไว้นะครับ เหมือนกับตลาดสดเลยครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนของสด เนื้อผักปลาเนี่ยเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเลย ช่างอิเล็กทรอนิกส์ชอบมาเดินแบบนี้ครับ เพราะว่าคิดอะไรไม่ออกก็ถามพี่เขาได้นะครับ บางทีจะได้ไอเดียใหม่ๆ เหมือนกับเชฟชอบเดินตลาดสดฉันใด ช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็ชอบเดินบ้านหม้อฉันนั้นเลยครับ อุปกรณ์หลากหลายครบถ้วนเลยจริงๆ ทันสมัยมากมายก็มีเครื่องมือวัดก็มีนะครับ มิเตอร์มา แต่อันนี้สะดุดตามากเลยครับ ตัวนี้เหมือนกับเป็นมือถือติดรถยนต์เลยนะครับเนี่ย เป็นหน้าจอ Android ครับ สามารถลงแอปได้ใส่ซิมได้นะครับ ยังกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยทีเดียว ราคาก็ไม่ถึงหมื่นครับ ร้านนี้มาดูเครื่องเสียงสำหรับเพื่อนครูครับ มีล้อลากใช้ในห้องเรียนได้ เหมาะกับประเมิน PA นะครับครู รุ่นนี้ก็ 18,000 19,000 รุ่นนี้ 16,000 17,000 ครับ มีไมค์2ตัวพร้อมด้วย แบบขายข้างทางก็มีนะครับ แต่อยากแนะนำว่าซื้อออนไลน์ถูกกว่าครับ อันนี้ก็ช่วยเขาซื้อมาเฉยๆ ร้านนี้รับติดตั้ง solar roof ครับ หลังคาโซลาร์เซลล์ มีราคามีต้นทุนให้บอกแล้วรับติดตั้งทั่วประเทศเลยนะครับ น่าสนใจมากเลยแคปหน้าจอกันไว้นะครับ มีเบอร์โทรติดต่อด้วย และอุปกรณ์ภายในเนี่ยก็นำเข้าจากประเทศจีนครับ คุณภาพและราคาตกลงกันได้ สำหรับร้านนี้ขายอุปกรณ์ Arduino ครับ และอุปกรณ์ทำหุ่นยนต์ และระบบควบคุมอัตโนมัติทั้งหลายโครงการทั้งหลายนะครับ วางไล่ไส้กันให้ดูอยู่หน้าร้านเลยนะครับ นอกจากนี้ทางร้านก็ยังรับให้คำปรึกษาเรื่องการทำโครงการด้วยนะครับ มีครบจริงๆนะเนี่ย กรี๊ดกราดมากเลยนี่คือ Line ID ของร้านนะครับ สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ ครีมแปลกๆก็มีขายนะครับ กดถูกใจ กด Subscribe แชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ #อาชีวะinfluencer